กลับมาอยู่กับวิวกันต่อค่ะในช่วง Miss Me ค่ะ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยวิวจะมีเคล็ดลับแล้วก็เคล็ดไม่ลับสำหรับด้านสุขภาพค่ะ รวมไปถึงความสวยความงามค่ะ เรามีคำตอบส่งตรงถึงบ้านคุณแน่นอนค่ะ รวมไปถึงว่าที่เที่ยวที่ไหนชิคอาหารที่ไหนอร่อยเนี่ยเราพาไปชิมกันค่ะ จากที่บอกกันเบรกที่แล้วค่ะว่าเชื่อได้ว่าหลายๆ คนเนี่ยคุ้นหูคุ้นตากันแน่นอนค่ะสำหรับสถานที่ที่นี้นั่นก็คือซานโตรินีนั่นเอง แต่น้อยคนนักนะที่จะรู้ว่าตอนนี้เนี่ยซานโตรินีเนี่ยเขามีที่พักแล้วนะเขาอาจจะคุ้นเคยจากการที่เอ้ยเป็นสวนสนุกหรือเปล่า เป็นที่เที่ยวเป็นสวนน้ำหรือเปล่าครั้งนี้ค่ะเขากลับมาในรูปแบบของที่พักค่ะ แต่ว่าจะสวยงามแค่ไหนนั้นเนี่ยตามวิวไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะแม้การท่องเที่ยวนะคะ จะเป็นสิ่งที่เรารักค่ะ แต่สถานที่ที่เราพักหรือว่าโรงแรมที่เราพักเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งค่ะที่จะช่วยเติมความสุขให้เราได้เช่นกันค่ะ วันนี้วิวเลยพามาอีกหนึ่งสถานที่ที่จะเพิ่มความสุขให้กับเราค่ะ นั่นก็คือ Santorini Park Stay นั่นเองค่ะ โครงการ Santorini Park ชะอำเปิดตัวครั้งแรกในปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในชื่อและบรรยากาศที่ทำให้เรานึกถึงเกาะซานโตรินี ร้านค้าภายในโครงการทาทาบผนังด้วยสีขาว สีน้ำเงิน สีเขียว และสีเหลือง วางตัวเรียงรายตามตรอกที่ปูด้วยหินกรวดขนาดใหญ่ในสไตล์เกาะซานโตรินี ผู้เข้าพักยังสามารถใช้บริการสวนสนุกของโครงการได้อีกด้วย ซึ่งทำให้ Santorini Park Stay เป็นโรงแรมที่ให้ประสบการณ์ความสนุกรูปแบบใหม่ พร้อมเติมเต็มความสุขในวันพักผ่อนของทุกคน ค่ะและในส่วนของช่วงเย็นค่ะก็ยังมีกิจกรรมน่ารักน่ารักค่ะก็คือการจัดสวนในขวดแก้วนั่นเอง ค่ะรวมไปถึงการรับประทานอาหารอร่อยแล้วก็เคล้าเสียงเพลงที่เพราะๆจากพี่แอนทิติมาค่ะ
หรือเปล่า นี่ฉันไม่ได้ฝันไปใช่ไหม รู้ว่าการที่ต้องซื่อตรงกับใจ ความคิดและความรู้สึก นั้นสำคัญ ฉันหวังว่าไม่สายไป
ร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะคะ หนูเชื่อว่ามีคนร้องได้ค่ะ ในลิ้นชักคงไม่เจอแล้วรักแท้ เบื่อกับความปวดแผล
ถึงแม้ว่าการพักผ่อนค่ะคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับการเดินทางนะคะแต่การพักระหว่างทางเนี่ยก็สำคัญไม่แพ้กันเลยทีเดียวค่ะแล้ววันนี้ค่ะก็หมดเวลาของวิวแล้วค่ะครั้งหน้าเนี่ยวิวจะพาไปเที่ยวที่ไหนหรือว่าพาไปชิมอะไรอร่อยๆเนี่ยห้ามพลาดนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย เรียกได้ว่าครั้งหน้าค่ะวิวมีที่พักที่ใหม่แล้วแหละที่นอกจากจะเป็นที่พักที่ให้ความสะดวกสบายแล้วเนี่ยยังรวมไปถึงความสนุกสนานไว้ในที่ที่เดียวกันเลยค่ะสำหรับที่นี่เลยค่ะ Santorini Park Stay ค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะก็หมดเวลาของวิวแล้วค่ะพบกันใหม่ในรายการ Miss Me Mouth ค่ะเราจะรวบรวมเอาคำตอบสำหรับคุณสาวๆทุกอย่างที่ไม่ควรพลาดเลยนะส่งตรงถึงบ้านคุณแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ